ที่เดิง
เอา
มานอนอะไรตรงนี้
นอนดูปลานี่ไง
ไหนเนี่ย
นี่
เอ้าอุ้ยที่ไหนวะสวยจังเนี่ย
อันนี้รีสอร์ทมั้ง
เนี่ยนะ
คล้ายๆรีสอร์ท
โอ้โห
บ้านผมเองแนะ
เนี่ยนะเดี๋ยว แผ่นก้อนมาหาพี่ที่อึ่งแป๊บนึงบ้านที่อึ่งเหรอ
นี่แนะ
เดี๋ยวผมขอหมุนตัวก่อน
ไม่ใช่บ้านเล็กบ้านน้อยนะบ้านทั้งหมด5 หลัง
นี่บ้านใหญ่เลยนะ
บ้านใหญ่ๆนี่แนะ
โอ้โหสวยสวยสวยอันนี้เราอยู่ตรงแม่น้ำเลยใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่แม่น้ำอันนี้เขาเรียกว่า เอาน้ำจากแม่น้ำขึ้นมาไว้เป็นสระเลี้ยงปลา
เอ้า ที่อึ่งกำลังจะบอกว่าตรงนี้มันอยู่ในพื้นที่บ้านเราเลยเหรอ
พื้นที่บ้านสิ
เอาพาชมหน่อยได้ไหม
ได้
เสียค่าชมไหม
ไม่เสีย
อ้าวงั้นท่านผู้ชมอย่าเพิ่งปิดหนีอย่าเพิ่งปิดหนีเดี๋ยววันนี้ที่อึ่งพาไปชมที่สวยๆ
นี่แค่ตรงนี้สบายๆนั่งเล่นดูปลาดูอะไรฮะ
อันนี้เป็นสะพานใช่ไหมเนี่ย
สะพานสิ
นี่ให้ดูก่อน แล้วมันมีจุดเด่นอะไรแปลงนี้
จุดเด่นคือ ด้านทิศเหนือเนี่ย เป็นแม่น้ำท่าจีน
นี่คือเป็นแม่น้ำ
แม่น้ำ
เดี๋ยวค่อยพาดูเดี๋ยวก็พาดูแล้วอันไหนมันมีอะไรจุดเด่นอีก
มีบ้านทั้งหมดนะ5 หลัง
เอาไหนเดี๋ยวขอ
ไป
ที่ผมขอกลับตัวก่อนที่อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
เป็นบ้านแบบรีสอร์ท
ที่อื่นขอให้เห็นหน้าที่อื่นก่อนนี่
นี่บ้านหลังใหญ่ผม
มีกี่หลังเนี่ย5 หลังใช่ไหม
5 หลังที่
อันนี้บ้านในสวนเลยติดแม่น้ำติดลาดยางด้วย
ในสวนเลย ทีละยางในเสียงรถวิ่ง
กระซิบหน่อยกี่ไร่
1 ไร่ 1 งาน 33 ยังไม่พูด
แต่ราคายังไม่พูดจะไม่พูด 1 ไร่
1 งาน 33เอาพูดไปไร่ครึ่งเลย
เกือบไร่ครึ่ง กระซิบอีกครั้งนึงอีกครั้ง
โอ้โหไม่ต้องกระซิบแล้วขนาดนี้
อ๋อไม่ต้องใช่ไหมเดี๋ยวที่ยังพาชมหน่อยนะ
ได้ ไปดูน้ำดีกว่านี่
ไป เราพาไปดูน้ำก่อนอยู่ที่ไหนเนี่ย
เอาอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
เดิมบางนางบวชสุพรรณบุรี ก็คือจากกรุงเทพประมาณกี่โล
เอาที่เวสเกตเลย140 กิโล
140 กิโล
ครับ
ขับรถประมาณ2 ชั่วโมงกว่า
ได้
แล้วมาอยู่บรรยากาศอย่างนี้เลย
นี่เลย
แล้วอันนี้อะไรเนี่ยที่อึ่ง
นั่งเวลานั้นก็เอากาแฟมาแล้ว
ลองนี่ลองไปในแบบนี้
นี่
นั่งนอนเล่นสบายเลย
กับไม้เก่าๆเนี่ย โอ้แดดพอดีแดดส่อง
หลับสบาย มันต้องไว้นอนเย็นๆเช้าๆนั่งจิบกาแฟ
นั่นแหละ โอ้โหแจ๋วเลย
นะเดี๋ยวไปดูที่มันมีจุดเด่นอะไรอีก
นี่
อุ้ยแต่ต้นไม้เขาเยอะนะที่อื่นนะ
ตัวนี้ทำสไตล์แบบสไตล์รีสอร์ท
ใส่รีสอร์ทเลยต้นไม้นี่โอ้โหเยอะมากเลยนะ
ใช่มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่
มีทั้งบ้านเล็กบ้านใหญ่เต็มไปหมด
ไม่ใช่
อ๋อต้นเล็กต้นใหญ่ เดี๋ยวเราพาไปดูแม่น้ำก่อน
ไม่พูดบ้านเล็กบ้านใหญ่ระแวงแวบแวบ
เสียวสั้นหลังเลยนะ
คดีเก่ายังไม่จบ
คือ แปลงนี้เรายังพูดไม่หมดนะให้เราฟังเราไปเรื่อยๆยังเราพูดเดี๋ยวทิ้งระเบิดไง
ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย อ๋อ
ทิ้งระเบิดคือท่านผู้ชมจะได้ฟังเราเอ๊ะอันนี้อีกหนึ่งหลังใช่ไหม
นี่หนึ่งหลัง
ในนี้นี่เป็นบ้านนี่มีอะไรให้นั่งมั่งในเนี้ย
อันนี้มีแอร์มีที่นอน
เขายกให้เลย
ยกให้สิ
คือมาซื้อเนี่ยหิ้วกระเป๋าอยู่ได้เลยแต่วันนี้เราจะไม่ขออนุญาตพาดูข้างใน
ไม่ดูละ
ไม่ดูเราให้เกียรติ
อันนี้ขึ้นไปปุ๊บนั่ง ดูน้ำ
ไปดูแม่น้ำกันดีกว่าเดี๋ยวคนดูไม่เชื่อเรา
ไม่ต้องขึ้นไปเนาะ
ไม่ขึ้นเดี๋ยวค่อยขึ้น เราบอกว่าแปลงนี้เรารีวิวแปลกๆทิ้งระเบิด ให้ผู้ชมเนี่ยอยากดูอันนี้มันอยู่ในที่เราหมดเลยใช่ไหมที่อึ่ง
ที่เราหมดดิ
นี่ให้ดูนี่บรรยากาศสวนป่า1 ไร่ครึ่งเนาะเราเรียก1 ไร่ครึ่ง
1 ไร่ครึ่งดีกว่า
กี่โฉนดรู้ไหม
มี3โฉนด
3 โฉนดแต่อยู่ในนี้หมดขายมูรวมหมดเลย
ใช่
มีรั้วรอบขอบชิด ประปามีไหมเนี่ย
มีดิ
เอามีด้วย
เอ้าไม่มีประปามันจะใช้น้ำยังไง
อ๋อไฟฟ้าก็มี
ไฟฟ้าก็มีนะไม่งั้นมันติดแอร์ไม่ได้นะ
อ๋อผมนี่ก็
แม่พูด
สิ้นคิดไปได้ อันนี้ใช่ไหมแม่น้ำในที่อึ่ง
นี่แม่น้ำท่าจีน
โอ้โหสวยสวยสวย
ใครชอบบรรยากาศ เช้าเช้ามานั่งดูปลาดูอะไรเนี่ย ตามปลาธรรมชาตินะ
กว้างกี่เมตรที่อึ่งด้วยสายตา
แม่น้ำเนี่ย เป็น100 เมตรอ่ะ
เป็นร้อยเลยนะเนี่ยนะ
จากนี่ถึงฝั่งนู้นนะ
จากนี่ตลิ่ง100 เมตรน้ำเคยท่วมไหม
น้ำเคยท่วมไหม ไม่เคยนะแถวเนี้ย
ไม่มีประวัติแม่น้ำอะไรอ่ะ
ไม่มีประวัติ แม่น้ำท่าจีน
แม่น้ำท่าจีน
ใช่
อ๋อเอาเมื่อกี้ที่อึ่งบอกว่าถ้าเกิดขึ้นไปบนบ้านเนี่ยนั่งนอนมาก็จะเห็นตรงนี้เลย
เห็นเลย
เดี๋ยวที่อึ่งค่อยไปเป็นนางแบบนายแบบได้แบบ
นายแบบนะ
จะไปเป็นนางแบบซะแล้ว
นายแบบก็ได้เลย
ไปติดนางแบบมา แล้วอันนี้อะไรที่อึ่ง
นี่เอาไว้นั่งมีเพื่อนมาก็นั่งคุยกัน
นั่งทานหมูกระทะได้ไหม
เอาสบายดิจะพูดอยู่เนี่ย
กินหมูกระทะ เบียร์ได้ไหม
อย่าพูดสิแหม
ได้เลยไหมเปรี้ยวปากเลยไหม
จะเปรี้ยวปาก
ไหนลองทำท่าหน่อยดิ
นี่นั่งเอ้า ไอ้คนนั้นมาใหม่ก็นั่งตรงนี้คนเก่าๆก็นั่งนู้น
นั่งเล่นไพ่ได้ไหม
แฮโควิดนะ
ไม่เป็นไร
มันรวมตัวกันไม่ได้นะ
อ๋อลืมตัวไม่ได้แต่ถ้าไม่ใช่โควิดล่ะ
เอาวะเดี๋ยวผมจะได้มาแทงสักสองตา
อ๋อต้องตายใช่ไหมการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ
เล่นไม่เป็นหรอก
เล่นไม่เป็น เล่นแต่อะไรนะดูดวง
ดูดวง
มาดูดวงตรงนี้ได้
ได้
สำรับหนึ่ง แล้วนั่นก็เป็นแม่น้ำที่อึ่งบอก
กว้างนะ
ก็พอสมควรนะเนาะ
มันมีช่องแคบช่องกว้าง
นี่น้ำยังไม่เต็มที่เลยนะ
ยังดิ
เดี๋ยวเต็มที่มันเต็มปิบเลยนะ แม่น้ำก็ไปทางนู้นเลยใช่ไหม
ใช่
นู่น
นู่นไปนู่นเลย
เฮ้ยที่อื่นนั้นมีศาลาด้วยเหรอ
มีเนี่ยแหละเอาไว้นั่ง
เอาไปดูกันหน่อยได้ไหม
ได้สิ
ที่มันกว้างมันต้องเคลื่อนตัวไว
เอาลงนี้นะ
ไอ้ที่อื่นเดี๋ยวอันนี้อะไรอีกนะเนี่ย
นี่
ผมนี่หูตา ชอบแวะอะ
อัน นี้ชิงช้าดิ
นั่งยังไงอะ
เนี่ยมันแกว่ง
อ๋อ
เนี่ย ไม้ ทั้งดุ้นไม้ทั้งแผ่น
ไม้ทั้งหมดเลย แล้วข้างหลังนี่ก็เป็นบรรยากาศของคลองน้ำแล้วน้ำนี่เข้ามาจากไหนในคลองเรียกว่าคลองเนาะ
ใช่ดึงจากแม่น้ำขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ
จะ มีปั๊ม
ปั๊มขึ้นมาแล้วมาเก็บไว้ในนี้
นี่ท่อปั๊มอยู่นี่
ปกติเนี่ยเต็มเลยที่เขาไม่ได้ดึงไว้
เขาบำบัดน้ำอยู่ตอนเนี้ย
ถามคำเดียวขายทำไม
ไม่ค่อยมีเวลาจะดูแล
ไม่มีเวลาดูแล
อยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ เดี๋ยวไปกระซิบราคาตรงนู้นดีกว่า
ได้ตรงไหนก็ได้
ท่านผู้ชมจะได้แบบดูไปอยากไปอะนะ
ไม่ต้องทิ้งระเบิดไว้นาน
เดี๋ยวระเบิดจะเข้าตัวเรา อันนี้คือบ้านนี้หมดเลยนะที่นะ
หมดเลยดิ
หมดเลยสวนป่าบ้านเบิ้ลหน้ากว้างประมาณกี่เมตรเดี๋ยวบอกระยะก่อน
ด้านหน้านี่อยู่ประมาณสัก50 เมตร
50 เมตรคือติดถนนแล้วลึกล่ะ
ลึกเข้ามาเนี่ยประมาณสักมันถึงเฉียงนะ มันเฉียงตามคลองไงตามแม่น้ำ
ประมาณกี่เมตร
60 เมตร
60 เมตรอยู่ภายในใต้ไร่ครึ่ง
60 90 เมตร90 60 50ตรงนั้นนะ
โฉนดมี3ผืนอยู่ในนี้ทั้งหมด โฉนดสีชมพู
แดงดิแดง
สีแดงเอาผมไปเห็นสีชมพูที่ไหนมาแล้วเนี่ย
โอ้โหตาลายแล้วมั้ง
เสื้อที่อึ่งนี่แหละ ไหนไปดูศาลานี้หน่อยดิ
ดูเนี่ยนะดอกอะไรคล้ายๆดอกกุหลาบเลยเนี่ย
โอ้โหไม่แน่ใจเคยรู้จักนะแต่ลืมไปแล้ว เนี่ยสวยสวยสวย คือ ต้นไม้มันเยอะมากนะที่หนึ่งเนาะ
ใช่
ที่หนึ่งเหยียบอยู่หญ้าอะไรเนี่ย
เขาเรียกหญ้าอะไรหญ้านวล
ยามาเล
มาเลย
ยามาเล
นี่จะบอกหญ้านวลน้อยอะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่รสชาติมันเป็นยังไงหญ้าอย่างนี้เคยไหม
กรอบโอ้โห
ไม่เคยกินใช่ไหม
ไม่ใช่หมู กินอาหารบ้านเราดีกว่า
เอ้ยหญ้ามันสวยหญ้าอย่างนี้มันสวย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งศาลา นี่เป็นศาลาริมน้ำเลย นี่ ปื๊ด
มีงานบุญงานบวชเนาะ
ไหนมันเป็นยังไงไหนลองไปดูท่าทางหน่อยดิ
นั่ง
แล้วก็มีที่พักสองข้าง
เห็นไหมพูดถึงงานบวชเนี่ยนึกถึง
สมมุ ติถ้าที่อื่นซื้อที่อื่นทำไมทำอะไร
ทำเปิดเป็นรีสอร์ท
เปิดเป็นรีสอร์ทให้คนพัก
ใช่
แล้วเมื่อกี้ที่อื่นบอกว่างานบวชอะไร
เนี่ยพูดถึงงานบวชนะเอาทำกับข้าวกันแม่ครัวเนาะ
อ๋อตรงนี้เลย
นั่งหั่นพริกหั่นกระเทียมเนาะ
อ๋อริมแม่น้ำอย่างนี้เลย
คุยกันนู่นสนุกสนาน
เฮ้ยมันลงไปได้ไหมที่อื่น
ได้
ลองดิลองดิ โอ้โหลงไปได้เยอะเลยดิ
ลงไปเห็นข้างล่างนู่น
เอาไม่ต้องเอาสุดๆของมันอ่ะ อันนี้ก็ริมน้ำเลยนะ
เอาต รงนี้ก็พอเนาะ
นี่เป็นระเบียงริมน้ำ
เนี่ยระเบียง
เดี๋ยวที่อื่นผมขอหมุนกล้องก่อนนี่โอ้โหแม่น้ำกว้างๆเลย นี่อย่างนี้เลยนะอย่างนี้เลยพายเรือได้ไหมเนี่ย
โอ้สบาย
พายเรือได้ตกปลาล่ะ
ตกปลาก็ได้ถ้าเรา เขาเรียกอะไร ไป
เบาๆเป็นกีฬาสนุกสนุก
เป็นกิเลนเป็นกิเลนเป็นกีฬา
เป็นกีฬาอย่าไปเป็นอาชีพ แล้วตรงนู้นก็ ไปเรื่อยๆเลยแม่น้ำ
ใช่ดูไปเรื่อยๆมาดิมา
เฮ้ยเดี๋ยวผมลงไปด้วย ผมอยากจะเห็นไง คลิปนี้นี่ใช้เวลานานนะ
เอาสัก2 ชั่วโมงเนาะ
2 ชั่วโมงดูเป็นซีรีส์เกาหลีเลยนะ อ๋อนี่บ้านนู้นใช่ไหมที่เราเห็นมา
ใช่
อ๋ออันนั้นคือ1 ใน 5 1 ใน
1 ใน 5
5
หลังใหญ่นี่มี3ห้องนอนมี3ห้องแอร์มี3ตัวเลย
พูดง่ายๆเลย มีแอร์ให้
มีแอร์ให้
หลังใหญ่ใน3เครื่อง
3เครื่อง
หลังเล็กอีก2หลังก็หลังละเครื่องแล้วก็มีโรงครัวด้วย
โรงครัวอีก
แล้วมีที่พักเหมือนเมื่อก่อนเขามีคนงานคอยดูแลเขาก็มีที่พักให้
ใช่
สมมุติว่าใครจะซื้อนี่มีลูกน้องมานี่มีที่ให้ลูกน้องพักเลย สบายสบายหนุนแม่น้ำ เอ๊ะแถวนู้นมีบ้านคนไหม
นี่เนี่ยเห็นไหม
เขาสร้างอะไรกันล่ะ
เขาจะทำเป็นเกษตรผสมผสาน
อ๋อสบายเลยสบาย
เพิง แฝกแล้วก็ เลี้ยงแพะเลี้ยงอะไรก็เขาเห็นเขาพูดนะ
สบายเลยเอ๊ะที่ผักอะไรมันไหลเนี่ยตามน้ำเนี่ย
อันนี้เขาเรียกผักตบชวา
เห็นไหมมันไหลฮะไหลตามน้ำ
มันจะมีดอกม่วงๆนะจะสวยเลยนะ
ผักตออะไรนะผักปอดผักตบชวา
นั่นแหละ
น้ำมันไหลไปทางไหน
น้ำไหลลงนี่
จากนี้ไปทางนี้
เข้าตัวเมืองสุพรรณไปเลย
ไหลไปเลย ทีนี้ทิศทางมันเป็นยังไงลืมเลย
นี่เรายืนเนี่ยในทิศเหนือ
ทิศเหนือหันหน้าทางไหน
นี่ไงแม่น้ำเนี่ยทิศเหนือเนี่ย
นี่คือทิศเหนือ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนตรงนี้เขาเรียกว่าตรงนี้คือหน้าบ้าน
หน้าบ้านเมื่อก่อนใช้เรือไงใช้เรือสัญจร
กลับกันสมัยนี้ถนนคือหน้าบ้านสมัยโบราณตรงนี้คือหน้าบ้าน
ใช่
ตรงนี้ปัจจุบันมันก็เลยกลายเป็นหลังบ้าน นี่คือบรรยากาศของศาลานี่บรรยากาศของเนี่ยบ้าน ต้นไม้ใหญ่มีเยอะนะ
เยอะดิ
เยอะพอสมควรไม่รู้ต้นอะไรเป็นต้นอะไรอะนะหมากสัตยาสัตบัน อะไรอะ ปาล์มค็อกเทลปลาหางกระรอก ต้นสนต้นอะไรเต็มไปหมดเลยอะนะ ไปเดี๋ยวที่อื่นพาไปเดินดูอีก
ถ้ามาตรงนี้นึกถึงตอนสมัยเด็กๆเนาะแก้ผ้าโดดน้ำอย่างเงี้ยนะ
ทำอะไร แก้ผ้าเนี้ย
เออ
เฮ้ยที่หนึ่งมันเป็นยังไงสมัยนี้ไม่เคยเห็นกันอะ
เอาจะดูใช่ไหม
จะดูดิ
เฮ้ยอย่าเลย
<laughs> FC อยากดูหลายคนเลย
แม่ เผื่อบางท่านดูไปกินข้าวไปมันจะกินไม่ได้นะ
จะอ้วกเลยนะเอาไว้คลิปต่อไปแล้วกัน
อ้วกเลย
แปลงนี้ใครดูเนี่ยเราไม่ต้องพิมพ์999 33ไม่ต้องพิมพ์
ไม่เอา
ใครชอบอะไรพิมพ์มา
เออ
ไม่มีใครตายนะบ้านพวกนี้
บ้านมั้งใครจะมาตาย
ไม่มีบ้านมันสร้างใหม่สร้างไม่นานมันจะมีประเภทโรคจิตอะเห็นบ้านปุ๊บหลอน
เออ เออ
แสดงว่าที่บ้านเขาคงมีอยู่เยอะนะถึงหลอนเนี่ยเจอบ้านขายบ้านไม่ได้ขายหนีผีอะไรที่อะไรมั่วไปหมด เราแอนตี้พวกนี้อยู่แล้วไปที่อื่นพาชมหน่อยอันนี้คือเป็นส่วนด้านแม่น้ำนะ
ข้างๆก็มีบ้านเพื่อนบ้านเนี่ย
นี่หลังนู้นคือของเครื่องเมื่อนบ้านอยู่กรุงเทพ รั้วเรามีตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือเพื่อนบ้านนะของเราอยู่ตรงนี้
ทำแถวนี้ทำสไตล์คล้ายๆรีสอร์ทกันหมดเลยนะ
คล้ายๆกันหมดเพราะมันอยู่ริมน้ำ
ครับ
ที่สวยๆหาริมน้ำนี่หายากเฮ้ยที่ กระซิบราคาหน่อยดิ กระซิบ
7,370,000
703,000,000 70,000อะไรนะ
เฮ้ย 7,370,000
7.37 ล้าน
เออ
ราคานี้ได้หมดนี้ทุกอย่างเลยแล้วก็ไม่ต้องมาต่ออะไรมากแล้ว
ได้หมด แล้วผมจะไปต่อดิ
ไม่ใช่ว่าเห็นอะไรปุ๊บต่อไปหมด
เออ
กลายเป็นลูกช่างต่อเลย ผมพูดอย่างนี้อย่าโกรธผมนะมันมีประเภทแบบต่ออย่างเดียวอะ
ดูยังไม่ถึงครึ่งม้วนเลย
ไม่ต้องถึงชั่วโมงหรอกนาทีแรกลดได้เท่าไหร่
เออ
อย่างนั้นเราจะไม่ค่อยอยากจะคุยด้วย ลดได้บ้างแต่ให้มาดูที่ก่อน
ใช่
มาชมที่มาอะไรกันก่อน ที่ที่เดินนี่มันเป็นอะไรเขาเรียกทางเดิน
ทางเดิน
ทางเดินเท้า
ใช้ไม้ทำ
อันนี้ใช่บ้านหลังใหญ่ใช่ไหม
หลังใหญ่
มีกี่ชั้น
สองชั้น
มันเรียกว่า2 step อะ
เออ
เนาะ คือจะชั้นครึ่งก็ไม่ใช่ชั้นครึ่งจะ2ชั้นก็ไม่ใช่2ชั้น
นั่นแหละ
ที่จริงนี่ข้ามนี่ต้นอะไรที่มุดไปเนี่ย
อันนี้อะไรไม่รู้ดอกมันจะออกม่วงๆนะ
ใช่กาลาเวหรือเปล่าไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กระดังงาปะไม่ใช่
ไม่ใช่
เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะใครรู้จักก็พิมพ์เข้ามาแล้วกัน
ออกดอกม่วงๆ
ในนี้ใครเห็นต้นอะไรพิมพ์เข้ามาให้หน่อย
ใช่
ว่าเห็นต้นอะไรบ้างอะนะ ไป อันนี้คือหลัง อีกหลังหนึ่ง
อีกหลังหนึ่งอันนี้ก็มีแอร์
มีแอร์ด้วยแต่เราจะไม่เข้าไปในบ้าน
ไม่เข้า
เราจะให้ท่านมาชมเมื่อท่านมาเอง ท่านมาแล้วท่านค่อยชมแล้วกัน
ใช่
นี่ที่อื่นแวะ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 หน่อยแวะหน่อยแวะหน่อย
เอาหน่อยไง
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยหน่อย
เอาหน่อยนะ
นิดนึงนิดนึง นี่ นี่สมมุติเรามาปุ๊บ
ปั๊บ
เปิดประตูมา
โอ้โห
เห็นอะไรมั่งเดี๋ยวสมมติผมเปิดมาปุ๊บ
อ่ะบรรยากาศแม่น้ำ
เห็นแม่น้ำ วิวอย่างนี้
ต้นไม้เสียงนกเสียงการ้อง
หรือท่านมาเติมน้ำตรงนี้ให้เต็ม
อ่ะ
นี่มันดูติดเลยอ่ะ
แล้วก็นั่งคุยกันตรงนี้
นั่นมีท้าคนอื่นกัน ได้ไหม
<laughs> ได้หมด
ได้หมดได้หมดสบายสบายบ้านเราอะเนาะ
แล้วแต่
ตอนนี้เจ้าของไม่ได้อยู่
ครับ
กรุงเทพแต่มีคนดูแลอยู่
มีคนดูแล
จะมาต้องนัดหมายล่วงหน้า1 วัน
ได้เพราะจะล็อกประตูบ้าน
ต้องนัดหมายล่วงหน้าเพราะว่าช่วงนี้ ต้องขอเลยว่าจะไปจะมาต้องบอกกัน
ใช่
บางคนนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ บางคนเขาก็กลัวโควิดนะ
เออ
เพราะฉะนั้นต้องนัดหมาย
เราต้องใส่เนี่ยแต่วันนี้มันต้องดึงลงหน่อยเพราะเสียงนะ
มันพูดไม่ได้ ไปนี่คือบรรยากาศนี่ นี่ อันนี้คือหลังที่2ใช่ไหมที่เรายืน
หลังที่สอง
หลังแรกเดี๋ยวผมที่อื่นแป๊บนึงเดี๋ยวผมชี้ก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมงง หลังแรกคืออันนู้น อันนู้น ที่ผมทำอยู่เนี่ยที่ถ่ายทำอยู่คือหลังที่2เนี่ยนะหลังที่2หลังที่3คือบ้านหลังใหญ่
หลังใหญ่
อันนี้มี3ห้อง
ครับ
ไป ก็โอ้โหโอเคก็โอเคนะสภาพบ้าน เป็นบ้านคอนกรีตบ้านปูน
ตามสภาพตามสภาพ ผมว่ามัน 90% ได้นะ
มันโอเคมาทาสีได้อย่างเดียว ไปตรงไปเลยที่หนึ่ง
ได้
มีน้องหมาด้วย
นี่
ปกติที่อื่นนี้หมาเห่าไหม
ตัวเล็ก
นี่เดี๋ยว ผมให้เขาแวะนี่อันนี้คือหลังที่ 2หลังที่2หลังที่2จะเป็นอย่างนี้
เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นครัว
มันเป็นเหมือนกับเทอร์เลสเหมือนกับถึงกันหมดอะเนาะเป็นระเบียงถึงกันหมด
ใช่ถูกต้อง
อันนี้เป็นครั
ครัว
วสไตล์ยุโรป นี่เป็นครัว
ครัว
โรงปรุงอาหาร
ทานอาหารก็ตรงนี้ก็ได้
ทีนี้มันก็จะกลับมาสู่ที่ที่อึ่งปรากฏตัวตอนแรก ที่อึ่งโผล่มาจากน้ำตอนแรก
ไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม อันนี้ก็คือแค่ครึ่งรอบเองนะ
ครึ่งรอบ
ไปครึ่งไปครึ่งหน้ากัน
แล้วเราจะเดินทางนี้มา
ไป เดี๋ยวผมขอหมุนตัวเองนิดนึงที่เดี๋ยวท่านผู้ชมจะลืมภาพ
เห็นไหม
นี่นะเมื่อกี้เราไม่ได้ไปไหนนะนี่
อยู่แค่ครึ่งนึงเนี่ย
อยู่แค่เนี้ยแล้วอ้อมมานี่เอง
ดูได้ไม่ถึง2 งานเลย
ไปอันนี้คือครัว ให้ดูต้นไม้ใหญ่ เป็นพุ่มแบบโอ้โหยังก็อยู่ในกลางป่าเลยอ่ะ
เขาเรียกปลาอะไรปลาคาร์ฟเลยนะนั่นนะ
มี
เห็นไหม
เอ๊ะปกติที่อื่นถ้าเกิดสมมติที่อื่นมาคนเดียวนี่ปลานี่จะอยู่ไหม
ไม่อยู่อะไม่เหลือ
ไม่เหลือแล้วมันไปอยู่ที่ไหนอะ อยู่ในท้องหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> แต่วันนี้เราไม่ทำ เพราะมีคนอยู่หลายคน แต่ถ้าทิศอึ่งมาคนเดียวนี่เรียบร้อย
ตัวอาหารมันเยอะวันนี้
เขาก็จะประดับด้วยตุ๊กตาหินอะไรเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
นี่อันนี้อะไรนะพี่ พญาครุฑ
พญาครุฑพญาครุฑ
อันนี้พญาครุฑ แล้วผมเห็นพญาอะไรพระพิฆเนศ
มี
นู่นพระพิฆเนศอยู่ตรงมุมนู้น
อยู่นู่นแล้วก็มี
นู่นจะประดิษฐ์อยู่ตามสวนเราต่างๆอะนะ
ใช่แต่เขาบูชานะ
เขาบูชาเขาไม่ได้ตั้งประดับ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นที่พักของคนงาน
ใช่
นี่อีกหลังนึงอันนี้หลังที่เท่าไหร่
อันเนี้ยเอาง่ายๆเลย สี่
4อันนี้ก็5แล้วดิ
ห้า
ถ้านับ ลงปรุงอาหารหรือลงครัวก็ครบ 5นี่ดูบรรยากาศ
ห้า
อันนี้คลิปเนี่ยจะเวียนหัวหน่อยเนาะเพราะเราต้องหมุนให้รอบ ท่านจะได้เห็นบรรยากาศเหมือนเราอะนะ มาแล้วก็รู้สึก สดชื่นนะ ยิ่งฝนตกนี่หน้าฝนนี่สวยเลย
สบายสบาย
อันนี้อีกอันหนึ่ง อีกที่พักอีกที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่งแต่เนี้ยไม่มีแอร์นะ
ไม่มีแอร์เป็นที่พักของคนงานนี่ขนาดที่พักของคนงานนะ
ยังหรูเลยอ่ะ
โอ้โหยังหรู ยังสวยอ่ะ
ดูห้องน้ำเขาใหญ่กว่าห้องนอนบ้านผมอีก
เนี่ยนะอ๋อโอ้โห
นี่แหละนี่
นี่อันนี้เป็นที่พักคนงานเขา
กลายเป็นไม้ไม้ทั้งนั้นเลย
ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นง่ามั่งที่อื่น
ครับ
ไปไหนก็มีแต่ป่านะ
ทางเข้ามันจะมีสองทางนะ
อันนี้ทางหนึ่งอันนู้นทางหนึ่ง
แต่ อันนี้เวลาคนงานเข้าออกนี่ไง
ก็เหมือนกับพูดง่ายมันมองแล้วผมไม่ว่ามันไม่เหมือนบ้านอะ
ใช่
เหมือนเป็นลักษณะของรีสอร์ทนะก็ลองดู1ไร่ครึ่งจริงๆมันไม่ครบ1ไร่ครึ่งหรอกมัน1ไร่1งานเท่าไหร่นะ
33
1ไร่3 1งาน33 7.37 ล้าน
ใช่
นี่จะได้อย่างนี้ใครไวใครได้แล้วกัน
ใช่
สนใจมาช
นัดมาชมมาสิ
มแล้ว ชมปุ๊บชอบทำสัญญา
อืม
แค่นั้นเองนะครับถ้าคิดแบบอุ๊ยต้องเดี๋ยวไปต่อมันไปต่อที่อื่นมันที่เหลือ3ล้านนี้
โอ้ไม่ต้องมาแล้ว
ไม่ต้องมา
ล้อรถท่านเปิดเปล่าๆ
กลัวจนท่านเสียเวลานะราคาเขาแทบไม่ได้ลดแล้ว
ครับ
แค่บ้านนี่ก็คุ้มแล้วนะครับใครคือ ไม่ต้องมาเริ่มแบบซื้อจากศูนย์นะ
ใช่
เริ่มต้นได้เลย นี่ที่อื่นอันนี้ไปก็ไปถนนใช่ไหม
ใช่
เปิดปื๊ดแล้วก็ไปถนน
ไม่ต้องกลัวเรื่องถนนเขากันไว้เรียบร้อยแล้ว
ง่ายๆเลยที่เราจากถนนเนี่ยตก20กว่าเมตร
ใช่
เขตถนนเขากว้าง อันนี้เราบอกไปแล้วอยู่ที่ อย่าโดนแดดอย่าโดนแดด
เดี๋ยวทำไมอ่ะ
มันจะขาว
<laughs> เริ่มร้อนหลังแล้ว
มันห่างจากสุพรรณเมื่อกี้ที่อื่นบอกกิโลนะ
สุพรรณเนี่ย ประมาณเท่าไหร่วะ60 กิโล
60 กิโลเอาง่ายๆมาจากบางใหญ่แล้วกันเนาะเส้นนี้
อ่า
บางใหญ่บางบัวทองเส้น340ตรงมาดิ่งเลยผ่าเมืองสุพรรณมาเลย
ครับ
สุพรรณแล้วอะไรศรีประจัน
ศรีประจัน
สามชุก
สามชุกเดิมบางนางบวช
แล้วมาถึงที่นี่
10 กว่ากิโลจากเดิมอำเภอเดิมบางนางบวชนะสิบกว่า
จะ ก็ไม่ไกล10 กว่ากิโล
ครับ
โรงพยาบาลก็10 กว่ากิโลเพราะฉะนั้นใครที่ชอบสไตล์บ้านสวนกึ่งรีสอร์ทนี่เหมาะเลยนี่
ใช่ หรือจะไปชัยนาทชัยนาทก็40 กิโลไม่ถึงนะ
จากนี้ไปชัยนาท40 กิโล
อ่า
ที่ถึงว่ายังไงถ้าสมมุติว่าคนบอกเขาอยากได้บ้านสวน
นี่เลย
ธรรมชาติธรรมชาติ
นี่เลย
แต่ห่างจากกรุงเทพ5 โล 5 กิโล
มันไม่มีแล้วบ้านสวน
มันไม่มีบ้านสวนเข้าธรรมชาติก็ต้องอย่างนี้
อ่า
ท่านเคยไปรีสอร์ทแบบอยู่ใกล้ๆกรุงเทพมันจะสวยเหรอ
ใช่โอ้โหรถวิ่งทั้งวันปุ๊บปุ๊บปุ๊บปับอย่างเงี้ย
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาแลกกัน
ใช่
แลกกับธรรมชาติอย่างนี้ นี่โอ้โห
สไตล์คล้ายๆถ้าทำนะสไตล์คล้ายๆริมเขาใหญ่ไงนะ
นี่คล้ายๆท่านต้องมาชมด้วยตัวเอง
เราไม่เห็นภูเขาอย่างเดียว
ถ้ามีภูเขานี่ก็แจ่มเลยนะแต่นี่มันเป็นแม่น้ำ
แจ่มเลย อ่า
โอ้ที่อึ่งปลาเต็มเลย
ปลาเยอะสิ
เนี่ยเห็นไหมเห็นน้ำมันยุบไหม
ใช่
ทำไมที่อึ่งบอกว่าเขาไม่เติมน้ำนะ
เขาบำบัดให้มันเดี๋ยวให้มันเขาเรียกฆ่าเชื้อตะลิ่งก่อน
แล้วเดี๋ยวเขาก็ปล่อยน้ำ
ปล่อยน้ำเข้ามาใหม่
ถ้าน้ำในแม่น้ำท่าจีนเต็มปิบเลยนะ
อ่า
แล้วตรงนี้เต็มเลยนะ
โอ้โหสวยเลย
สวย หลายคนบอกเฮ้ยไม่เชื่อหรอกมันขายหนีน้ำท่วม
บ้าแล้วมั้งที่นี่จะท่วมยังไงล่ะ
ถามกลับเห็นคราบน้ำหรือยัง
ไม่มี
คราบน้ำเนี่ยไม่ต้องไปโกหกกันหรอก
อ่า
ขับมาเนี่ยถ้ามีน้ำท่วมเนี่ยคราบตามเสาไฟนี่เต็มเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่มีคราบน้ำแสดงว่ามันไม่ท่วม
อ่า
นี่ไปดูบรรยากาศ ที่อื่นแวะหน่อยดิแวะหน่อยตรงนี้
เอานี่นะ
แวะสักนิดนึง
ผมว่านั่งตรงนี้ดีกว่า
นอนเลยไหมเล่า
เนาะโอ้โหอย่าพูดงั้นจะง่วงเลยเนี่ย
เย็นนะอย่างนี้เห็นแล้วอันนี้เราทำจริงๆมันเย็น
โอ้โหเย็นเนาะ เอาเต็นท์มากลาง
นี่ได้บรรยากาศอย่างนี้เลย
ผมว่าตรงนี้ดีแล้วล่ะ
เฮ้ยถ้ากลางคืนนี่ติดไฟสวยๆอ่ะ
มันมีอยู่
อ๋อมีอยู่
เออ
ติดให้แบบเต็มที่เลยนะ
ใช่
สีอะไรสีส้มๆนะเปิดมา
สีนวลๆนะ
เปิดให้สว่างสวัยเลยนะมันคือสวรรค์บนดินชัดๆบางคนบอกโอ้โหราคานี้มันทำไมแพงจัง
ใช่ เอาก็ดูดิดูรอบข้างดิ
ต้นไม้นี่มันประเมินมูลค่าไม่ได้กว่าท่านจะเริ่มจากศูนย์มาสร้างนี่ก็10-20
ใช่
ปีนะ
โอ้โหใช่
มันใช้เวลา นี่ให้ดูบ้าน ไปดูข้างถนนกันหน่อยที่
ได้เนี่ยกำลังสบายเลยเนี่ย
หรือจะอยู่นี่อ่ะ
<laughs> อยู่นี่ไม่ได้ขาดตัวอีก
อ๋อเดี๋ยวไม่ได้เข้าตัว วันนี้ให้ดูรถวิ่งก่อนเดี๋ยวท่านหลายคนไม่เชื่อ
เนี่ย
นี่ รถมันเยอะมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้ว
ตอนนี้กำลังปรับปรุง
ปรับปรุงเดี๋ยวเราไปดูถนนกันก่อนดูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาสู่ข้างในกัน อ๋ออันนี้ถนนทางที่สองเหรอ
ใช่ช่องที่สอง
เอ๊ะมันอยู่ตำบลอะไรที่อื่น
อันเนี้ย ตำบลปากน้ำ
ตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี นี่โอ้โหบรรยากาศสวยๆเลย ผมว่าข้างหน้ามันตก60กว่าเมตรนะ60-70 เมตรเลยนะเนี่ย
ฮะ
ตรงเนี้ยนะข้างหน้าเนี่ย
เนี่ยนะ
มันเหมือนกับหน้ากว้างหน่อยนึงใช่ไหม
อ๋อ
ไม่รู้มันเหมือนกว้างๆอันนี้คือเขตถนนแล้วนะ
เนี่ยถนนเลย
ไหนที่ลงไปบนถนนหน่อยดิ ที่อย่างนี้ใช่อินทผลัมไหม เนี่ย
อันนี้
ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่แต่อันนี้ต้นปาล์ม
เลียนแบบเสมือนเลย คล้ายๆคล้ายๆเดี๋ยวหลายคนไม่เชื่อเราที่ถึงว่าถนนเป็นยังไงเอา
นี่
ไปฝั่งนู้นเลย
<laughs>
ทำไมรถวิ่งเยอะจัง
มันมีโครงการทำถนนขยายถนนอยู่
ถ้าขับมานี่จะเห็นนะว่าเขามีการก่อสร้างถนนด้วยเนี่ยรถเยอะแสดงว่าแปลงนี้ติดทั้งถนนติดทั้งแม่น้ำ
ใช่
เดี๋ยวผมข้ามก่อน นี่ถนนกว้างๆอย่างนี้เลย8 เมตรนี่ ให้ดูข้างหน้าก่อน
เห็นไหม
นี่ นี่แล้วที่อื่นก็ยืนอยู่ตรงนี้
โบกรถโดยสารไม่มีวิ่งนะ
ไม่มีวิ่ง
เพราะก็ใช้รถประจำบ้านกัน
บางคนถามเลยเข้าแบงค์ได้ไหม
ว่า ก็ต้องมาดูก่อนมาคุยกับแบงค์เอา
ลองคุยไปคุยก็ไม่ต้องมาคุยกับแบงค์คือไปคุยกับแบงค์เอา
เออ
แล้วค่อยมาคุยกับเราเพราะเราไม่ได้เดินเรื่องให้
เออ ใช่
ถามเราเข้าแบงค์ได้ไหมเราก็บอกว่าที่อื่นก็เข้าปกติ
ค่าปกติไปเบิกเงิน
เบิกเงินแล้วเขาให้ไหม
ไม่ให้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ยอดเงินคงเหลือ <laughs> 0 บาท0 บาท
เหลือเท่าไหร่ 0 บาทเขาเลยไม่ให้
<laughs>
แล้วข้างหน้ามันเริ่มจากที่ไหนที่อื่น
เอาง่ายๆเลยนะโน่นต้นไม้โน้น เปิดมีช่องทางเข้า ป๊าบมาประมาณ50 เมตร มาสุดนี่เลยถังขยะไปหน่อยนึง
นี่ข้างหน้า
เห็นไหม
นี่นี่คือบรรยากาศข้างหน้าเหมือนรีสอร์ทเลย
คือข้างในจะเป็นรั้วหมดรั้วรอบเลย
รั้วสี่ด้านหรือเปล่า3 ด้าน
สี่ด้านทั้งหน้าริมน้ำก็มีรั้วแต่ว่าเขาเจาะเป็นช่อง
เป็นช่องไว้
อ่า
เพราะฉะนั้นมาถึงนี่สมมติมีแขกมามีคนมาหาก็จอดรถแบบเราได้
ใช่
ไม่ต้องเข้าไปข้างใน
อ่า
เขตถนนนั่นยันเสาไฟเลย
ใช่ครับ
อนาคตถ้าสมมติเฉยๆนะสมมติมันเป็นสี่เลนนี่สบายเลย
โอ้ไม่ติดบ้านเราเลย
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไปที่อื่นข้ามถนนเลยข้ามเลย
อย่าเพิ่งข้ามดิ
เอ้า ผมก็ไม่เห็นรถดิ
<laughs> ไม่รู้ว่ามีรถใช่ไหม
มันทำไมมันเยอะจังอะรถ
ดังแอบเนี่ยรู้ว่ามีรถเลยใช่ไหม
จุกเลยอะ
<laughs> มันไม่จุกอย่างเงี้ย
หมดยังหมดยัง
หมดอีกคันหนึ่งอ้าวไป
ไป ข้ามถนนก็ดูซ้ายดูขวา
ใช่
นี่ ไปเราเข้าสู่ตัวบ้านกันอีกครั้งหนึ่ง ที่ว่าข้อเสียแปลงนี้มีอะไรบ้าง
ก็เสียดู สภาพบ้านก็ประมาณ 90%
90 ราคามันสูงแต่กำลังจะบอกว่าไอ้ที่ราคามันสูงมันสมเหตุสมผล
ไฟฟ้าประปาก็มี ใช่
อ่ะที่อื่นเราไปคุยข้างในกัน อย่างนี้หลายคนบอกโอ้โหราคามันสูงแล้วกรุงเทพไอ้ตารางวาละ
ล้านสองล้านอ่ะ
อะไรอะเป็นล้านล่ะ
เออ
ราคาไร่หนึ่ง100 ล้านมันคืออะไรอ่ะมันสมเหตุสมผลอยู่ในกรุงเทพมันก็แพงออกมาบ้านนอกมันก็ที่เหมือนกันขนาดเท่ากันมันก็อีกราคาหนึ่งใช่ไหม
เออ ใช่ อ่า ใช่
ส่งตรงไหนดีส่งท่านผู้ชม
เอา ล่มๆไหมล่ะ
แล้วแต่ที่อื่นแล้วกัน
อยากได้ล่มๆอ่ะ
ตามนิสัยที่อื่นเลย
เออจะได้นอนได้ด้วย
เอา
เนี่ยผมชอบบรรยากาศตรงนี้นะกลางเต็นท์เนี่ย
ตรงนี้นะ
เออ
กางเต็นท์แล้วก็โอ้สบายเลยบรรยากาศ
ว่าเพื่อนมานั่งคุยกันสนุกสนาน
ในบ้านนี่แทบไม่ได้อยู่เลย
ใช่
อยู่ข้างนอกกัน
รับลมรับอะไรบรรยากาศมันได้ไง
นอกจาก เราเห็นอย่างนี้เนี่ยลมมันเย็นนะ
ใช่
แต่ทีนี้มันไม่ค่อยพัดเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันแบบ เรามาตอนกลางวัน ถ้ามาตอนเย็นๆนี่
แดดกำลัง
สบายเลย
<laughs> ดูออกไปเมื่อกี้ถนนแดด
แดดมันร้อนธรรมดาฝนมันอบๆอ้าวๆช่วงนี้
<laughs> ใช่
ส่งตรงนู้นดีกว่าที่ เนี่ยตรงหน้าน้ำหน้าน้ำเขาเรียกอะไร
จะได้ถนัดอย่างเงี้ย
จะได้ล่วงทีเดียวเลย
โอ้โหนี่
นี่เอาส่งตรงนี้แหละส่งนี้แหละมะนาวใครเขาแล้วน่ะ
ส้มโอ ส้มโอ
ไหน
ส้มโอนี่
แต่ผมไปเห็นเป็นมะนาวได้ไง
โอ้โหส้มโอลูกใหญ่อะ
เหมือนมะนาวเลยอย่าไปเด็ดเขานะ
ไม่ได้รักโอ้
ฮะกี่เท่าไหร่นะถ้าเด็ดเนี่ย
โหเป็นหมื่นเหมือนกันนะ
เป็นหมื่นนะค่าอะไรบ้าง
โอ้ไม่ต้องค่าอะไรเลยนะเขาบอกว่าประดับให้สวยงามเอาซะออกซะได้
อ๋อ กี่ปีเนี่ยลูกเนี้ย
ติดคุกเหรอ
<laughs> ไม่ใช่อายุ
ค ดีเก่ายังไม่จบเลยนะ
อ๋อจะหาคดีให้ที่อื่นตลอดเลย
โอ้โห
เอาส่งในน้ำเลยที่อื่น
<laughs> ตัวเป็นตัวอะไรเนี่ยตรงในน้ำเนี่ย
ตะกรวดไง อ่ะ
เหม็นปลาเนี่ยผมชอบนะ
ตัวสีส้มๆอ่ะนะ ถ้าใครอยากชมบรรยากาศอย่างเราก็นัดมา
ใช่
ส่งทวนข้อมูลอีกครั้งหนึ่งกี่ไร่
อ่ะ1 ไร่ 1 งาน33 ตารางวา
ราคากระซิบกระซิบ
7.37 ล้าน
กระซิบทีเดียวเนี่ยได้ยินทั้งโลกอ่ะ
ก็เปิดไมค์ไว้เนี่ย
เปิดไมค์ไว้ 7.37
<laughs>
โฉนดคุดแดงมี3โฉนด
คุณแดง ครับผม
ตั้งอยู่ที่อำเภออะไร
อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
เดิมบางนางบวชสุพรรณบุรี100 กว่ากิโลจากกรุงเทพ
จากกรุงเทพ100 กิโล
นัดหมายมาต้องรบกวนนัดหน้าลุงข้อแม้ของเรานัดล่วงหน้า1 วัน
ใช่
1 วัน 1 วัน
เพราะเราจะได้แจ้งคนดูแลที่นี่
แล้วก็ราคาไม่ชมอย่าต่อ ต่ออย่าต่อบ้าบอผมใช้คำพูดหยาบๆเลยนะไม่ใช่เขาขาย7
<laughs>
ล้านมาต่อเลย2 ล้าน 1 ล้าน
เดี๋ยวก็ตีตายเลย
ต่ออย่าต่อตลกอันนี้จริงๆเข้าใจว่าของซื้อของขายเนี่ยผมเถียงกับคนหลายคนที่มัน <laughs> มาแบบแปลกๆเขาบอกให้ของซื้อของขายมันก็ต่อได้ดิ
เซเว่นมีต่อป่ะ
เคยใครต่อได้ไหม
ในห้างมีต่อป่ะ
ราคาไหนก็ราคานั้นแต่ทำไมไปตลาดนัดไปตลาดสดต่อกันจัง
คนเฒ่าคนแก่เอาผักเอาหญ้ามาขายตามบ้านเนาะกว่าจะปลูกได้เนาะ
ขายกำละ10 บาทต่ออยู่นั่นแหละ5 บาทได้ไหม 3 บาทได้ไหมแต่ทำไมพวกของต่างชาติทำไมไม่ต่อพวกห้างสรรพสินค้า
5 บาท
แปลกไหม
แปลก
เพราะฉะนั้นไปนี่เหมือนกันมันลดได้บ้างแต่ถ้าไม่ได้มาที่จริงไม่ได้มายืนอย่างที่อื่นเนี่ยยืนอย่างเงี้ยยืนอย่างเงี้ย
ใช่ เนี่ยสบายสบายเนี่ย
เพราะถ้าได้ยังไม่ได้มายืนก็อย่าเพิ่งต่อมายืนแล้วค่อยต่อ
ใช่
จบคลิปนี้นี่ FC นี่พิมพ์คอมเมนต์ด่าที่อื่นเพียบเลย
ไม่เป็นไร น้อมรับน้อมรับ
รับได้ เราพูดความจริง
ใช่
ของจริงๆเราพูดกันอย่างนี้
เรื่องจริงเรารับได้ไหมนะหรือชอบเรื่องโกหกต่อ
สตรอเบอรี่
<laughs>
ช่องเราไม่สตรอเบอรี่ มีแต่ส้มโอนี่มีแต่ส้มโอเพราะฉะนั้นรับได้ก็ดูบางคนบอกมันมีที่อื่นเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม เดี๋ยวท่านผู้ชมจำเจ บางคนบอกโอ้ไอช่องนี้ทำไมมันไร้สาระยังเสียค่าเน็ต
มันเบิ้ลเบอร์ว่ากันเถอะ
เสียค่าเน็ตมาดู
ดูเพื่อเป็นทางเลือกของท่านไง
ไม่ชอบแปลงนี้ก็ไปดูที่อื่น
ใช่
ไม่ชอบช่องเราก็ดูช่องอื่นไม่ชอบแปลงนี้ก็ไปหาซื้อที่อื่นมันเป็นเงินของท่าน
ใช่
ท่านจะได้ของดีๆกลับบ้าน
ใช่
เราไม่ได้เชียร์ขายนะแต่เราเชียร์ให้ท่านได้ผลประโยชน์
ครับ
ตัวอะไรเนี่ย
เขาเรียกอะไรนะเอราวัณเอราวัณ
ช้าง เอราวัณ เนี่ยมีประดับอย่างนี้เยอะเลย
เยอะ
แล้วเราไปกันยัง
ไปเถอะ
พิมพ์มันเดี๋ยวให้ท่านชมพิมพ์หน่อยเมื่อกี้เราบอกว่าถ้าชอบอะไรก็พิมพ์อย่างนั้น
พิมพ์อย่างนั้น
ชอบอะไรพิมพ์เลย
ครับ
จะด่าที่อื่นพิมพ์ได้ไหม
ได้
แต่ก็ก่อนด่าก่อนคอมเมนต์เนี่ยมองหน้าที่อื่นมองแววตาเนี่ยกล้า
นะ
จะคอมเมนต์เหรอหน้าหวานๆอย่างนี้
เหงื่อเข้าตาเลยเนี่ยรู้
เพราะฉะนั้นพิมพ์ให้กำลังใจเราดีกว่า ถ้าชอบก็แชร์ให้เรากดไลค์กดแชร์ให้เรา
ใช่
กดหัวใจให้เรา
กดติดตามกดกระดิ่งกดอะไรก็กดเข้าไปกด
อยาก
หน้าโทรศัพท์ให้ท่านนะ
มันมีอะไรให้กดก็กดไป
กดไป
ถ้าเขากดรูปเท้ามาให้ล่ะ
ไม่เป็นไรขอข้างขวานะข้างซ้ายเยอะแล้วที่บ้าน
ข้างซ้ายเต็มแล้ว ไปที่อื่น
<laughs>
เดี๋ยวท่านผู้ชมมีเสียเวลานี่ก็เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
ก็ วันนี้ขอฝากบ้านสไตล์รีสอร์ท บนเนื้อที่1 ไร่ 1 งาน 33 ตารางวา 7.37 ล้าน
7.37 ล้าน
ให้ ท่านพิจารณาอีกหนึ่งแปลง
ลองดูลองดูลองดู
ลองดู
ก็อวยพรซะหน่อย
ก็สุดท้ายนะครับ โควิด
เดี๋ยวผมถอยหลังนะผมถอยหลัง
มัน โควิดมันไม่ใช่โควิดถูกๆนะระบาดอย่างเงี้ย
โควิดระบาดถูกไหม
มันถูกไป
บาทเดียวโควิดระบาด
<laughs> ไม่ใช่โควิดคือมันกระจายแพร่กระจายก็สวมใส่หน้ากากอนามัยกาจะตก
เอามุกอะไรมาเล่นเนี่ย
เข้าบ้านก็ล้างไม้ล้างมืออาบน้ำเรียบร้อย แล้วก็
เหมือน
ป้องกันกันทุกคน
ป้องกันในครอบครัวด้วย
แล้วก็ ใคร ยังไม่รวยขอให้รวยรวยรวย ไม่ถูกหวยไม่ถูกหวยก็ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ร่ำรวยทุกท่านเลย
มานี่เหอะ
นึกจะไปแล้ว
<laughs> ไปแล้วก็ ขอฝาก ช่องบอยเศรษฐีนาคราชไปด้วยวาไรตี้ที่ดินมีหลากหลายสไตล์
นี่คือรายการวาไรตี้ที่ดินของเรา
ครับผม
อ้าวชอบก็ชมเข้ามา
ครับผม
ไป
บ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ปลาที่อื่นปลา
ปลาเดี๋ยวก่อนนี่
ดูซ้ายดูขวาดิ
เบ็ดไม่ได้มาเบ็ด
ไฟช็อตได้ไหม
<laughs> โอ้เรียบร้อยดิ
<laughs> ใจทารุณกันมากพวกเราไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ